โอ้ยเกือบแล้วว่ามันชนไปหน่อยเดียวเอง เอ้ยทำไมมันปล่อยอีกแล้วอ่ะเนาะ เออไป อีก5 เหรียญ เดี๋ยวอีกน้อยนึงขึ้นข้างบนตาเหล่แล้วไม่ตรงแล้วขึ้นดันหน่อยเออพี่เขาสอนแล้วเห็นเปล่า โอ้ย
ปล่อยอ่ะ
ไม่เป็นไรอีก2อีก4 เหรียญใส่ไป เราใส่แล้วใส่ไปเลย <laughs> เพราะว่ามันปล่อยอีกแล้วอ่ะเนาะ เพราะว่าตัวนี้น่าจะง่ายนะตัวนี้น่าจะหล่นมา ตาเหล่แน่เลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรนี่ เฮ้ยอีกทีเหลืออีก2เครื่องอยู่แล้วอีก2เหรียญ นี่แหละ เอาเลย มั่นใจมั่นใจตัวเองหน่อย โอ้ยหล่นอีกแล้วเอาอีกเอาอีกดูดิ อ๋อครบแล้ว อ้าว ปืดไม่หล่นไม่หล่นไม่หล่นโอ้โห มันได้ตอนนี้นี่เองโอ้โห สุดยอดจริงๆเลย เฮ้ยขอถ่ายรูปหน่อยลูก หยิบไม่ได้เหรอให้พี่เขาหยิบให้ โอ้โห กว่าจะได้
แล้วพอมันฟรีปุ๊บได้เลย
นะครับ ไหนดูโชว์ดิโชว์ดิ โอ้อันนี้พลอยกดเองใช่ไหมเนี่ย
น่ารักกว่าจะได้เป็นชั่วโมง
อ๋อกว่าจะได้ ร้านอะไรเนี่ยร้านอะไรเนี่ย
บอดี้แลนด์
บาร์ดี้แลนด์
เอ็ก
เหรอ โอ้ได้ตัวนี้อยากได้นะ อยากโอ้ยขนหลุดแล้วอ่ะ เดี๋ยวแม่บอกตุ๊กตาเต็มบ้านแน่เลย ใช่ไหม
น่ารักน่ารักน่ารัก
เหรอ ว่าอยากไปเข้าห้องน้ำเหรอ